โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดอีกหนึ่งลำ อ้าว คิววันนี้นะครับ ถือเป็นชุดรับขวัญอีกหนึ่งชุด ให้กับเจ้า ADV สามห้าศูนย์ คันเท่ อ่า Big Scooter Mid Class ขนาดความจุ สามร้อยห้าสิบ ซีซี ที่กำลังเป็นที่นิยมครับ นี่เลย ความเขาเรียกอะไรความเท่ของเขาประการแรกก่อนเลยนะ เป็นอ่าเป็นรถ Big Scooter Mid Class ที่ให้โช้คหัวกลับ Upside Down มาเลยจากโรงงานนะครับ แล้วก็โช้คเนี่ยเขาทำเป็นสีทองมาให้ มันก็เลยดูเท่ อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองก็คือเรื่องของโช้คหลังนะครับ ที่ให้โชว่ามาจากโรงงาน นี่นะครับ ให้โชว่ามาเลยเป็น sub tank มาจากโรงงานเลยนะครับ เครื่องยนต์บล็อกใหม่ล่าสุดถือเป็นบล็อกปัจจุบันของ Honda เขาในคลาส สามร้อยห้าสิบ ซีซี นะดูเต็มๆก่อน ดูข้างหลังครับปึ๊บพื้นที่ปึ๊บ นี่ ด้านหลัง อ่าในส่วนของชุดแต่งคันนี้ถือเป็นชุดรับขวัญเล็กๆหนึ่งเซตนะครับอ้าวจัดใส่อะไรกันเข้าไปบ้างไล่เรียงกันนิดหนึ่งครับอ่ะพี่ก้องพี่ก้อง อย่างแรกเลยที่เห็นชัดๆด้านหน้าก่อนนะครับ ก็คือชุดชิลหน้า GIVI ITALY นะครับ เป็นชิลทรง touring นะครับสำหรับคนที่เพิ่งก้าวเข้ามาอยู่ในวงการ touring อาจจะดูแปลกตานิดนึงตรงที่ว่าอ่าตอบคำถามก่อนว่าทำไมชิลชิลหน้าแต่ง touring เนี่ยเขาจะต้องมีปีกด้านข้างนะครับ ทาง GIVI ออกแบบมาจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะ ADV สามห้าศูนย์นะเขาออกแบบมาเนี่ยทุกๆกับรถที่เขาออกแบบเนี่ยเขาพยายามที่จะให้ตัวชิลเนี่ยมันผลักออกอ่าตัวตัวลมเนี่ยมันผลักออกทางด้านข้างนะครับ เพื่อไม่ให้ผู้ขับขี่เนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้าในระหว่างขับขี่นี่เลย ใสๆกริบๆแบบนี้อ่าตัวนี้นะครับเป็นเป็นฟิล์มนะไม่ใช่สติกเกอร์นะเป็นฟิล์มสามารถที่จะลอกออกได้ตลอดเวลาทั้งสองฝั่งนะครับผมแต่เราติดไว้ก่อนให้มันดูเท่ๆให้มันดูใหม่ๆเข้าไว้นะครับชิลทรง touring ของ GIVI ITALY ตัวนี้เนี่ยนะครับติดตั้งแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะปรับชิลเดิมนะครับ ปรับได้เหมือนชิลเดิมนี่ฮะแต่ถ้านะครับเวลาที่เราเอาไปติดตั้งเองเนี่ยเวลาปรับแล้วเนี่ยตำแหน่งเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับกระจกนะครับ แล้วก็ปรับแคมกันนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้เขาติดนะครับปึ๊บแล้วก็ยกขึ้นมานะครับปรับได้ทุกระดับปึ๊บโดยระดับสูงสุด นะครับ นี่ อ่าทีนี้เรามาดูความสูงของเขานิดนึงนะครับตัวความสูงของเขาเนี่ย เมื่อกี้ผมวัดดูแล้วนี่เป็นชิลเดิมนะครับของ Honda นะเป็นชิลเดิมตรงเดิมให้มาวัดให้เห็นเลยนะครับตัวชิลเดิม Honda นะครับจะไม่มีปีกด้านข้าง นะแล้วก็ความสูงของเขาเนี่ยจากจากเดิมเนี่ยนะครับขึ้นไปเนี่ยเมื่อกี้วัดให้ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร นะ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรตอนนี้ผมปรับสูงสุด ดูเลยนะ นี่คือความสูงที่ได้ขึ้นมาตอนนี้ผมปรับสูงสุดส่วนตัวผมเนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับเวลาผมนั่ง จึ๊บ นะครับสามารถที่จะมองทะลุชิลได้เลย นะอ่ามองผ่านมองทะลุชิลได้เลยแต่ถ้ากรณีที่ผมจะต้องปรับ เลื่อนลงนะครับก็สามารถที่จะมองข้ามชิลได้อย่างปกติ นี่เลยปึ๊บ ยกขึ้นมาสูงสุด ลมจะถูกผลักออกด้านข้างแล้วก็ตัวลมเนี่ย นะครับจะถูกผลักขึ้นด้านบนให้มันเลยหัวหมวกกันน็อกเลยหมวกกันน็อกเราไปนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่สูงกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ต้องดูระยะกันนิดนึงนะครับว่าจะสามารถที่จะปรับให้มันอยู่กับตำแหน่งของสายตาเราได้มากน้อยแค่ไหนแน่ๆนะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าติดตั้งชิล GIVI Italy Touring ตัวนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดก็ยังสามารถที่จะขี่ได้เขาบอกว่าเขาก็มองผ่าน มองข้ามไปเลยนะครับแต่มันทำให้เขาเหนื่อยน้อยลงเวลาที่ขี่ทางไกลและลมมันไม่มาปะทะที่ตัวนะครับ อ่า item ถัดมาถือเป็นชุด item รับขวัญนะครับก็คือเป็นการ์ดยางหุ้มโช้ควัยรุ่น upside down ต้องมีนะครับตัวนี้เป็นการ์ดยางหุ้มโช้คจาก Kriega แท้ๆนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์ติดตั้งสั่งไปติดตั้งเองได้นะนะครับ ตัววัสดุของยางเนี่ยจะเป็นวัสดุพิเศษนะครับทำมาพิเศษแล้วก็จะรัดเข้าลูกนะครับแต่จะไม่ย้วยนะครับไม่ย้วยไม่ยุ่ยแล้วก็ ไม่ ตัวปลายของเขาตรงนี้นะครับจะไม่จะไม่เปื่อยง่ายนั่นเองช่วยกันเรื่องของ เศษดินเศษหินเศษทรายที่จะมาทำร้ายบริเวณแกนโช้คนะครับ อ่าถัดมา อ่าออกรถต้องมีนะครับตีนเป็ดนะครับตัวนี้เป็นงานของ Revolution นะครับเป็นอ่าอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ใส่แล้วก็ดูเท่ขึ้นมา สองสาม เบอร์เลยทีเดียวแล้วทำให้จอดรถได้ง่ายขึ้นเพราะว่ากว้างขึ้นนั่นเองนะ อ่าแล้วก็ถือว่าเป็นพระเอกของงานในสำหรับเซตนี้นะครับก็คือ ชุดปี๊บอลูมิเนียมลูกค้าเลือกใช้ชุดปี๊บอลูมิเนียม Panther ขนาดความจุ ห้าสิบห้า ลิตรนะครับติดตั้งเบาะพิงให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้ rack ที่เราแนะนำว่าแข็งแรงแล้วก็ รองรับกับตัว rack ข้างได้ด้วยในอนาคตนะครับก็คือ rack อลูมิเนียม ซี เอ็น ซี แบบนี้ของ จี ที อาร์ นะฮะติดตั้งกับกันตกเดิมของ ADV สามห้าศูนย์ ได้เลย นี่ครับสวยๆเนียบๆเท่ๆแบบนี้เลย อ่ะเราดูภายในกันนิดนึง ภายในของตัว ปี๊บห้าสิบห้าลิตรกุญแจเนี่ยเขาจะให้มาสองดอก นะครับแต่ใช้แค่ดอกเดียวนะใช้แค่ดอกเดียว อ่าผมกดล็อกก่อนนะครับปึ๊บกดล็อกครับ มันจะมีสลัก safety ตรงนี้ กดสลัก safety ครับปึ๊บ แล้วปิดฝาลงก่อน เก็บสลักครับ อ่าเปิดฝานี่ฮะ ตัวฝาที่ตัวปี๊บฝาเนี่ยนะครับที่ฝาก็จะให้ inner มาแบบนี้กันกระแทกกันรายกันรอยอะไรก็แล้วแต่นะครับและสามารถที่จะดึงออกมาทำความสะอาดดึงออกมาเลยนะครับดึงเฉยๆเลยทำความสะอาดได้นะครับผมอ่า รุ่นใหม่จะมาพร้อมสายรั้งฝา สองข้างนะครับแล้วก็บานพับที่หนาขึ้น ส่วนสายรัดกันกระแทกนี่ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้มาเลยด้วยเช่นกันแบบนี้ ใช้งานแบบกระเป๋าเดินทางเลยที่ตัว body นะครับก็จะมีอ่าสายรัด อ่ามีมีมี inner นะครับกันกระแทกให้แบบนี้ นะครับแบบ เท่ๆเลย เวลาปิดนะครับก็ปิดฝาลง ยก ตัวเกี่ยวขึ้นนี้นะครับมาเกี่ยวตัวตะขอของตัวฝาแล้วกดลงครับ แล้วก็ล็อก เอานี้ กรณีที่เราต้องการเอาตัวปี๊บออกจากตัวถาดนะครับก็ใช้กุญแจดอกเดียวกันนี่แหละ ไขกุญแจปลดล็อกครับปึ๊บ กดสลัก safety ตรงนี้ อ่าปึ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยชุดตะขอกับตัวเกี่ยวเนี่ยก็จะหลุดออกจากกันยังไงเก็บชุดล็อกก่อนครับปึ๊บ แล้วจับปี๊บให้มั่นคงดึงถอยหลังเฉยๆ แบบนี้ชึบนี่ นี่ครับ ถาดล็อกของ Panther นะครับสามารถที่จะวางแล้วยึดน็อตได้สี่จุด แบบแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้เลยนะครับยึดน็อตสี่จุดบน rack อ่าบน rack ท้ายอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ของ จี ที อาร์ เขาแบบนี้กรณีที่เราวิ่งรถเปล่าๆแบบไม่มีตัวปี๊บอ่าดูดูให้ให้ให้ดูไกลๆนิดนึง นี่ฮะก็จะประมาณนี้นะครับตัวถาดสามารถที่จะวางของวางของวางกระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ อ่าเวลาใส่ ให้ตัวสลักเนี่ย นะครับทั้งทั้งหมุดทั้งสี่เนี่ย นะครับมันเข้ามาที่ร่องสลักทั้งสี่นี้พร้อมกัน อ่า แรกๆก็อาจจะต้องเล็งนิดนึงนะครับ แรกๆอาจจะต้องเล็งนิดนึง แต่ใช้ไปใช้ไปก็จะชินและก็จะรู้จังหวะ เมื่อเขาตรงกันทั้งสี่จุดก็ตบ ตบปี๊บเข้าไปให้ได้ตำแหน่งของเขา ลองขยับปี๊บดูครับอ่า ถือว่าเข้าล็อกนะครับ ดึงสลักลงมาเกี่ยวชุดล็อกตรงนี้ ที่ถาดแล้วดึงกลับ นะครับดึงสลักปึ๊บ สำคัญตัวตำแหน่งนี้ต้องล็อกตลอดเวลา แบบนี้ครับ โอเคสนนราคาเซตนี้นะครับทั้งเซตที่มีชิวหน้านะครับกาดโช้คเบรก้านะครับแล้วก็ตีนเป็ดรวมไปถึง rack ท้ายตัวปี๊บเบาะพิงและก็ถาดล็อกนะครับราคาสินค้าทุกชิ้นเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตกันอีกทีวันนี้ต้องไปก่อนครับสวัสดีครับ